อาจารย์ชื่ออาจารย์แอนนะคะ เป็นอาจารย์พยาบาลนะอ่ะ เชิญค่ะ อาจารย์ท่านเอิญ
สวัสดีค่ะ อาจารย์นกนะคะ เป็นอาจารย์ฝ่ายด้านวิชาการนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะรู้จักอาจารย์แล้ว เพราะว่าอาจารย์เป็นที่ปรึกษาด้วย เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องหลายคนที่สมัครเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในรายวิชาที่เราเรียนนะคะเนาะเราจะเจอกันอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้อยนะคะ เป็นอาจารย์ฝ่ายวิชาการนะคะ คอยสอนภาคปฏิบัติ แล้วเราเจอกันในคาบเรียนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ไข่เจียวนะคะ ก็เป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนฝ่ายวิชาการอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วเดี๋ยวจบไลฟ์นี้อาจารย์จะไปแจ้งตารางเรียนพวกเราในไลน์กลุ่ม แล้วเดี๋ยวเรามีเวลาที่จะต้องมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในห้องเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จ๋านะคะเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มห้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ใบเฟิร์นนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆรุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกคนเลยนะคะ อาจารย์ก็อยู่ฝ่ายสวัสดิการ แล้วก็เป็นอาจารย์ฝ่ายแนะแนว แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆหลายๆคนเลยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ป๊าด
สวัสดีค่ะ อาจารย์ป่านนะคะ อยู่ฝ่ายประสานที่ฝึกงานนะคะ ลูกแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของน้องๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชมพู่นะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะลูกแล้วก็ดูแลเรื่องของสวัสดิการด้วยเนาะเดี๋ยวน้องๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราสอบถามกันหลังไมค์หรือว่าเดี๋ยวต่อไปเจอกับอาจารย์มินเนาะ
โอ้ มา สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่มินนะคะ ก็อยู่ฝ่ายวิชาการนะคะ แล้วก็รวมถึงดูแลเกี่ยวกับระบบการเรียนให้กับพวกเรานะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเข้าเรียนนะคะ ในออนไลน์เนาะในเว็บไซต์นะคะ ที่อาจารย์แอนพูดถึง เมื่อตะกี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตกลับกล้องนะคะ ให้พวกเราเห็นว่า เราอ่ะจะเข้าระบบกันยังไงนะคะ ใช้วิธีอะไรบ้างนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพอจบไลฟ์สดเนี่ยนะคะพี่จะเข้าไปประกาศรายชื่อนะคะอันนี้มันจะยังมองไม่ชัดนะคะเพราะว่ามันติดฟิลเตอร์เนาะเดี๋ยวจบจากไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นเนาะรายชื่อของพวกเรานะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มรุ่นเลยนะคะ พวกเราเนี่ยดูชื่อของเรานะคะแล้วก็เลขที่นะคะเลขที่หมายถึงเลขที่ข้างหน้านี้นะคะให้เราจำ ชื่อ พี่พูดผิดขอโทษลูกให้เราจำเลขที่ของเราอ่ะอย่างสมมติน้องคนแรกเนาะชนันชิตาชนันชิดาเนาะ น้องกอย่าเนี่ยน้องกอย่าเห็นชื่อตัวเองปุ๊บน้องก็จำเลขที่ว่าเอาน้องเลขที่หนึ่งนะคะทีนี้ตัวที่จะได้เห็นอีกอันนึงคือคำว่ากลุ่มนะคะกลุ่มที่อยู่ด้านหลังชื่อตัวเองเนี่ยพี่จะทำเป็นแถบสีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องพอรู้ว่าน้องอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่น้องจำไว้เลยนะคะต่อมาที่พี่จะให้เราดูก็คือพี่จะส่งลิงก์นะคะลิงก์อันเนี้ยจะส่งไปให้ในกลุ่มของพวกเรานะคะไออย่างเมื่อกี้น้องกอย่าน้องเลขที่หนึ่งเนาะน้องได้อยู่กลุ่มที่หนึ่งน้องก็กดลิงก์นะคะว่าน้องอยู่กลุ่มที่หนึ่งน้องก็กดลิงก์กลุ่มที่หนึ่งได้เลยนะคะถ้าน้องอยู่กลุ่มที่สองน้องกดกลุ่มที่สองนะคะน้องอยู่กลุ่มสามน้องก็กดกลุ่มสามได้เลยนะคะสี่กดสี่ห้ากดห้าเลยนะคะ กดแค่เฉพาะกลุ่มที่เรามีรายชื่อเท่านั้นนะคะพอกดเข้าไปในกลุ่มแล้วเนี่ยให้เรานะคะพิมพ์ชื่อเลขที่นะคะให้เรียบร้อยเพราะว่าในกลุ่มย่อยเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่มีอาจารย์ดูแลพวกเราเฉพาะ ในกลุ่มเลยนะคะ อาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มจะเป็นอาจารย์ที่พวกเรานะคะจะต้องส่งการบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นใบงานที่อาจารย์แอนให้ดูเมื่อตะกี้นะคะหรือจะเป็นคลิปงานที่เราจะต้องทำส่งนะคะเราจะส่งให้กับอาจารย์ในกลุ่มเดี๋ยวพอเราเข้ากลุ่มอะไรกันเรียบร้อยรายงานตัวแล้วเนี่ยอาจารย์เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยส่งงานในรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขาจะแจ้งในกลุ่มย่อยที่พวกเรากดเข้าไปนะคะอ่ะยกตัวอย่างอย่างพี่สมมุติพี่อยู่กลุ่มตัวอย่างนะคะกลุ่มตัวอย่างพี่ก็กดเข้ากลุ่มตัวอย่างของพี่ไปนะคะปึ๊บ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อเลขที่ของเราให้เรียบร้อยเลยนะคะเราอาจจะแนะนำตัวว่าเรามาจากจังหวัดไหนด้วยก็ได้นะคะเผื่อแบบมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกันเราก็จะได้แบบว่าเออไปทำงานไปฝึกงานด้วยกันไปอะไรเงี้ยทำความรู้จักกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะทีนี้พอเราเข้ามาในกลุ่มย่อยตรงนี้แล้วนะคะ พวกเรานะคะให้ไปที่มุมบนขวามือนะคะ มันจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวพี่จะพยายามเข้ามาใกล้ๆนะคะ เราไปที่มุมบนขวามือนะคะ มุมบนขวามือเราจะมีขีดสามขีดตรงนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ พอกดเข้ามานะคะ ให้เราไปดูที่คำว่าโน้ตนะคะ โน้ตกลุ่มของเราเนี่ย พอกดเข้าไปเราอาจจะเห็นพี่ไปโน้ตอีเมลกับรหัสผ่านให้นะคะ อีเมลกับรหัสผ่านตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยที่เราจะได้เข้าเรียนในเว็บไซต์นะคะ น้องอยากจะก๊อปลงไปแล้วไปเซฟในเครื่องตัวเองก็ได้ หรือจะไปจดใส่กระดาษแปะโต๊ะที่ตัวเองเอาไว้เรียนหรือเอาไว้ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าน้องคนไหนบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเวลาหนูจะเข้าเรียนหนูเข้ามาดูในโน้ตกลุ่มก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของน้องแต่ละคนนะคะ ทีนี้อีเมลกับรหัสผ่านจะเป็นแค่ของเฉพาะกลุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกข้อกฎเกณฑ์การใช้นะคะ อันนี้ให้เราจำอีเมลกับรหัสผ่านของของตัวกลุ่มที่น้องเข้าไปอยู่ก่อนนะคะ จดก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ทีนี้พี่บอกข้อระวังนิดหนึ่งนะคะ น้องที่เอ่อ ก๊อปอีเมลเอาไปเขียนหรือว่าอะไรเงี้ย อยากให้น้องระวังเรื่องเอ่อตัวพิมพ์ใหญ่หรือว่าจุดอย่างเงี้ย บางคนเขียนถูกหมดเลยนะ ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ ตัวพิมพ์เล็กหมดเลย แต่ว่า น้องไปใช้คำว่าลูกน้ำเนาะไอที่เป็นขีดน้อยๆนะลูกขีดน้อยๆนะคะ มันผิด เพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีนะคะ เพราะถ้าน้องพิมพ์ผิดน้องจะไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ ในส่วนนี้นะคะ โอเค พูดถึงอีเมลแล้ว เราได้อีเมลแล้วอาจารย์หนูจะเอาไปใช้ตรงไหนนะคะ หนูสามารถเอาไป นะคะ เข้า Google ก็ได้นะคะ หนูจะเข้าจาก Google ก็ได้ลูก Safari เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เข้าได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย เราเข้าได้หมดเลยนะคะ ทีเนี้ย พอเราเข้า อ่ะสมมุติพี่เข้าจาก Google นะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าโรงเรียนสีมาบริรักษ์ได้เลยนะคะ พอเรากด search ค้นหาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเห็นหน้าตาเว็บไซต์มันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ น้องก็จะสามารถดูเบอร์โทรเส้นทางนะคะ น้องอาจจะกดเว็บไซต์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า จะให้เราเข้าเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะคะ ลิงก์ถ้าน้องกลัวแบบว่าไป search แล้วมันอาจจะแบบไม่ถูกหรือกลัวผิดอะไรเงี้ย พี่จะส่งลิงก์เข้าไปให้ด้วยนะคะ หลังจากจบไลฟ์สดนี้นะ อ่ะ พอเราเลื่อนมากดเข้าไปลูก ตรงนี้คำว่าโรงเรียนสีมาบริรักษ์นครราชสีมานะคะ เรากดเข้าไปได้เลย นะคะ อ่ะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยววิธีการขั้นตอนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะแคปเข้าไปให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าพี่คิดว่ามันติดเอฟเฟกต์น้องอาจจะแบบเห็นไม่ชัดนะคะ เราเข้ามาแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นหน้าจอสีม่วงนะลูกนะ ไม่ใช่สีมืดๆทึบๆอะไรเงี้ยนะคะ ในเว็บของจริงมันจะเป็นสีม่วงเลยนะคะ พอเราเข้ามาในหน้านี้ได้เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราดูมุมบนนะคะ มุมบนซ้ายมือนะคะ มุมบนซ้ายมือฝั่งนี้นะคะ มุมบนซ้ายมือของเรามันจะมีขีดสามขีดเหมือนกันเลยนะคะ ให้น้องกดขีดสามขีดนะคะ อ่ะ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ น้องกดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลย ไม่ต้องสมัครสมาชิก ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ น้องกดเข้าสู่ระบบปึ้งเข้าไปนะคะ มันจะให้น้องเนี่ยกรอกนะคะ อีเมลกับรหัสผ่านเนาะ เห็นไหมลูกคำว่าอีเมลกับรหัสผ่านนะคะ ซึ่งอีเมลกับรหัสผ่านตรงนี้นั่นก็คือ นี่นั่นเองนะคะ ที่เราเข้ามาดูเมื่อสักครู่นี้ในกลุ่มไลน์ย่อยของเรานะคะ อ่ะ ทีนี้ อีเมลกับรหัสผ่านนะคะ อันนี้พี่ขอปิดหน้าจอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเข้าสู่ระบบให้ดูนะคะ โดยจะ ยกตัวอย่างนะคะ อีเมลของเพื่อน เนาะบางกลุ่มนะคะเอ่อพี่ไม่อยากให้เราเห็นอีเมลกับรหัสผ่านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากันก็เลยจะขออนุญาตกลับมาเป็น หน้าพี่ก่อนนะคะ อ่ะทีนี้อีเมลกับรหัสผ่านเนี่ยพี่มีข้อตกลงนิดหนึ่งเนาะมีข้อตกลงร่วมกันก็คือหนึ่งเลยนะคะ ห้ามเปลี่ยนอีเมลหรือรหัสผ่านโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะน้องในกลุ่มเนี่ยอ่ะอย่างสมมติน้องกอย่าเนาะน้องกอย่าเลขที่หนึ่งนะคะ น้องกอย่าเนี่ยเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ของเพื่อนในกลุ่มหนึ่ง นั่นหมายความว่าเพื่อนคนที่เหลือจะไม่รู้เลยว่ารหัสผ่านของที่น้องกอย่าตั้งเนี่ยคือรหัสอะไรถูกไหม เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนกลางที่เราต้องใช้ร่วมกันในกลุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องกอย่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วน้องกอย่าลืม หรือว่าน้องกอย่าตั้งยากเกินไปจำไม่ได้แล้วแบบ เอ่อเพื่อนไม่สามารถเข้าได้ แล้วน้องกอย่าไม่สามารถเข้าได้ ทีนี้ก็จะมา อยู่ที่พี่ละ พี่ก็จะไปแก้รหัสให้กับพวกเรานะคะ ถ้าเกิดแก้รหัสเว็บไซต์ของที่น้องกอย่าตั้งแล้วน้องลืมไม่ได้เนี่ย น้องกอย่านะคะ น้องกอย่าจะต้อง อ่า ทำการ เสีย เสียเงิน ไม่ไม่พูดว่าเสียเงิน ต้องพูดว่า ต้องรับผิดชอบร่วมกัน อย่างสมมุติว่าถ้าพี่แก้รหัสไม่ได้ แล้วต้องให้อ่า ทางบริษัทของระบบเนี่ยเป็นคนแก้ให้พวกเราเนาะ ถ้าทางบริษัทเอ่อเรียกเก็บค่าใช้จ่าย อย่างสมมุติถ้าบริษัทที่เขาแก้รหัสเนี่ยเขาขอเรียก ห้าพัน บาท น้องในกลุ่มอยู่กันกี่คน น้องต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะ ต้องรักษาด้วยกันนะคะ ห้ามเปลี่ยนรหัสเลยนะคะ ต่อไปคือสองห้ามเปลี่ยนข้อมูลในเว็บไซต์ ไม่ต้องไปตั้งรูปอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อ ไม่ต้องไปเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวในเว็บไซต์ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นของเรานะคะ ก็คือพี่ตั้งให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อมูลในระบบเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นน้องกดเข้าแค่ อ่าอีเมลกับรหัสที่พี่ให้เข้าไปในกลุ่มแค่นั้นพอนะคะ น้องก็เข้าเรียนได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องให้เพื่อนกลุ่มอื่นนะคะ ทราบว่าอีเมลกับรหัสกลุ่มเราเนี่ยคืออะไร เพราะสมมุติว่า ไอ้กลุ่มหนึ่งเนี่ย เรียนเก่งเลย เรียนเก่งหมดทั้งกลุ่มเลย เพื่อนกลุ่มห้าเกิดแบบว่า เรียนเก่งกว่าฉัน ฉันไม่ยอม พอฉันรู้รหัสฉันจะไปเปลี่ยนให้พวกนั้นน่ะ เข้าเรียนไม่ทันอะไรเงี้ย ไม่ในกรณีแบบร้ายๆเลยนะ สมมติสมมตินะคะ ทีเนี้ย เพื่อนเกิดว่าไปเข้าไปเปลี่ยนเนาะ เข้าไปเปลี่ยน แล้วกลุ่มเราไม่มีใครไปเปลี่ยนเงี้ย มันก็จะเกิดปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าม เปลี่ยนอีเมล ห้ามเปลี่ยนรหัสผ่าน ห้ามเปลี่ยนข้อมูลในเว็บไซต์อะไรทุกทุกอย่างเลยในเว็บไซต์นะคะ เข้าไปเรียนแล้วก็กดออกจากระบบได้เลยนะคะ ห้ามให้กลุ่มอื่นเนี่ยทราบนะคะ ให้แค่เฉพาะกลุ่มเรานะคะ แต่ในเนื้อหาในเว็บไซต์หรือทุกอย่างเนี่ยเปิดเหมือนกันหมด เพราะว่าพี่จะเป็นคนทำให้ทุกกลุ่มเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาจบไลฟ์สดเนาะจะมีน้องชอบมาถามว่า น้องเนี่ยสามารถกดเพิ่มตะกร้าได้ไหม เพิ่มตะกร้าได้ไหม เดี๋ยวเราจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไง เพิ่มตะกร้าได้ไหม น้องไม่ต้องกดอะไรเลยลูกนะคะ อ่ะ ทีนี้พี่ขออนุญาตกลับกล้องไปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราเห็นว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ พี่ยกตัวอย่างนะคะ อีเมลของเพื่อนกลุ่มกลุ่มหนึ่งมานะคะ แล้วก็ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีเนี้ย กลุ่มอื่นเหมือนกันเลยลูกใส่อีเมล ของตัวเองนะคะ แล้วก็รหัสผ่านของกลุ่มตัวเองได้เลยนะคะ จากนั้นน้องกดเข้าสู่ระบบค่ะ ปึ๊บ มันก็จะเด้งหน้า pop-up ตรงนี้ขึ้นมาว่าให้บันทึกรหัสผ่านไหมนะคะ น้องจะบันทึกก็ได้หรือจะไม่บันทึกก็ได้นะคะ แต่พี่ขออนุญาตไม่บันทึกเนาะเพราะว่าพี่ต้องเข้าหลายกลุ่มนะคะ เดี๋ยวมันจะไปจำแค่รหัสเดียวนะคะอ่ะทีนี้พอน้องเข้ามาแล้วก็จะเห็นนี่เลยคนสวยๆตรงนี้เลยก็คืออาจารย์มัทุรดานั่นเองนะคะ ที่อาจารย์แอนพูดถึงนะคะ ในส่วนเนี้ยเราอ่ะจะเป็นคอร์สเรียนรายวิชานะคะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นราคาแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสลูก เพราะว่าของเราอ่ะถ้ามันขึ้นแถบสีแดงแบบเนี้ยแสดงว่าเรากดเข้าเรียนได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ เรากดเข้าเรียนได้เลย เราเลื่อนผ่านตรงไหนที่เป็นสีแดงเราสามารถกดเข้าเรียนได้เลยนะลูกไม่ได้เสียเงินนะคะ ถึงแม้มันจะขึ้นราคาขึ้นมา ทีนี้พอเราเลื่อนมาสักแป๊บหนึ่งเนี่ย มันจะเจอรายวิชาหนึ่งนะคะ ก็คือความรู้เบื้องต้นกายวิภาคศาสตร์ กายวิภาคศาสตร์เราก็คือจะได้ยินหรือเราเรียกสั้นๆเนาะชื่อน้องว่า Anatomy นั่นเองนะคะ ทีเนี้ยของน้องอะลูกในเว็บไซต์พอเราเข้าไปจริงๆอะตรงเนี้ยมันจะเป็นแถบสีม่วงนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นแถบสีม่วง มันจะเขียนว่าเพิ่มไปยังตะกร้าสินค้าอ่ะมันจะต่างจากแถบสีแดงที่เขียนว่าเรียนคอร์สนี้ใช่ไหม น้องที่เห็น วิชาที่เป็นแถบสีม่วงแบบนี้ลูกที่เขียนว่าเพิ่มไปยังตะกร้าสินค้า น้องยังไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดเพิ่มตะกร้าสินค้าอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เว็บไซต์ตัวเนี้ย เดี๋ยวพอถึงเวลาที่เราจะต้องเรียนวิชา Anatomy เนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปเปิดนะคะ เว็บไซต์ให้พวกเรานะคะ ถ้าน้องไปกดน้องจะต้องชำระเงินนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกดแถบสีม่วงก็คือข้ามมันไปเลยนะลูกนะนะ ให้เราเรียนแค่แถบสีแดงก่อนนะคะ เดี๋ยวพอใกล้ถึงรายวิชาที่เราจะต้องเรียนวิชา Anatomy เนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเปิดเว็บไซต์ให้นะคะ นะ ในส่วนนี้นะ เราเรียนสีแดงข้ามสีม่วงโอเคไหม ด้านล่างก็จะมีรายวิชาอื่นด้วยนะคะ เราก็สามารถเลือกเรียนรายวิชาได้เลย อ่ะ อย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้เนาะเจอกับอาจารย์แอนอีกรอบนึงเวลา สิบโมง อาจารย์แอนอาจจะสอนเรื่องอ่าการทำแผลหรือการป้องกันตัวเองในโรงพยาบาลก็คือเหมือนปฐมปฐมนิเทศเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องในโรงพยาบาลเนาะ ก็เราก็ดูรายวิชาที่อาจารย์เขาสอนนะคะ จากนั้นเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเราก็ดูรายวิชานั้นที่อาจารย์เขาสอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเรียนเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะชี้แจงเพิ่มเติมเนาะว่าวันนี้เรียนเรื่องอะไรต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ในส่วนนี้เป็นส่วนของเว็บไซต์ที่พี่มาอธิบายให้เราฟังนะคะ น้องกดอ่ะอย่างสมมุติว่าวันนี้เรียนเรื่องการสื่อสารไทยภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกคำศัพท์นะคะอ่ะวันนี้เรียนเรื่องศัพท์แพทย์เนาะเราก็กดเข้าคำว่าเรียนคอร์สนี้ได้เลย กดปึ้งเข้าไป อ่ะจากนั้นนะคะมันก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้นะคะเราเลื่อนลงมานิดนึงนะคะมันก็จะเป็นรายวิชาย่อยๆของของเนื้อเรื่องนะคะมันก็จะมีรายวิชาย่อยพวกนี้นะคะหรือเราอยากฟังบทนำก่อนก็ได้เราก็กดเข้าไปเล่น อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเพิ่มเสียงนะคะ
ดีค่ะน้องๆนักศึกษาโรงเรียนศรีมาบริรักษ์ทุกคนนะคะ อาจารย์ขอแนะนำตัวเองค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์มัทุรดาพิชยโสภานันท์อาจารย์เป็นผู้บริหารโรงเรียนศรีมาบริรักษ์ค่ะ และวันนี้อาจารย์ก็กล่าว
อ่ะสมมุติว่า เรา
คำว่า
ผู้เอ่อเราเรียนไปสัก
เข้าสู่
สักระยะหนึ่งเนาะ
ศรีมาบริรักษ์
สมมุติว่าปวดปัสสาวะ
อาจารย์มาพบน้องๆวันนี้
เราก็กดหยุดแล้วเราไปเข้าห้องน้ำก่อนได้เลยนะคะแล้วน้องค่อยกลับมาเล่นต่อใน
ที่จะมาแนะนำหลักสูตร
เนื้อเรื่องนั้นหรือบางที
ที่โรงเรียน มีการ ค่ะ
วันนี้เราไม่ว่างวันนี้เราไม่ว่างเนาะ หายไปละ เราหายไปละ เรากลับมาเรียนใหม่เราอยากฟังตรงกลางเรื่องที่วันนั้นเราฟังค้างไว้น้องสามารถเลื่อนจากปุ่มข้างล่างก็ได้เหมือนกันหรือน้องจะกอทีละสิบวิก็ได้ ในกรณีกอสิบวิน้องอาจจะฟังประโยคเมื่อกี้แล้วไม่ไม่มั่นใจอยากฟังใหม่อีกรอบนึงน้องก็กดกอกลับไปสิบวินะคะ
ทุกคนเข้าสู่
แล้ว เราก็กดฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือบางทีถ้าแบบว่าหนูฟังได้ครึ่งเรื่องแล้วค่ะหนูก็กดมาประมาณครึ่งเรื่องได้เลยนะคะเราจะทำเหมือนใน
โรงเรียนศรีมาบริรักษ์นะคะ
YouTube นะคะเพื่อให้น้องง่ายแล้วก็สะดวกต่อการเข้าเรียนพอน้องครึ่งเรื่องปุ๊บน้องก็กด
ก็ไม่ยากเกินความสามารถของลูกศิษย์โรงเรียนศรีมาบริรักษ์แน่นอนค่ะ
เล่นต่อได้เลย นะคะ หน้าตาอาจารย์เขาก็จะพูดประมาณนี้พอน้องเล่นเสร็จน้องก็สามารถเลือกวิชาอื่นได้เลยนะคะ
ส่วน
น้องเลือกวิชาอื่นได้เลยนะคะน้องก็จะได้ฟังคำศัพท์การออกเสียงว่าเสียงเนี้ยมันออกประมาณไหนพอเวลาเราได้ยินเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยฉันพอจะรู้จักอุปกรณ์ตัวนี้และว่ามันชื่อว่าอะไรออกเสียงว่ายังไงเราก็ฝึกพูดฝึกอะไรตามไปได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เสริมอีกนิดนึงของน้องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android เนาะน้องที่เป็น Android เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตามถ้าสมมุติว่าน้องกดเข้ามาแล้วน้องไม่สามารถเล่นคลิปได้นะคะให้น้องเหมือนเลื่อนหน้าจอนิดหนึ่งอะลูกนะคะให้แถบข้างล่างตรงเนี้ยมันขึ้นมานะคะอ่ะอย่างสมมุติเราเลื่อนปกติแถบมันก็จะหายไปใช่ไหมข้างล่างพอเราเลื่อนมานิดนึงอะแถบของน้องที่เป็น Android มันก็จะขึ้นมาข้างล่างเนี้ยมันจะเป็นจุดสามจุดนะคะจุดสามจุดขึ้นมานะคะตรงขอบมุมล่างขวานะคะ น้องที่เป็น Android ที่เล่นคลิปไม่ได้น้องเลื่อนแล้วเห็นจุดสามจุดด้านล่างขวาปุ๊บน้องกดเข้าไปเลยนะคะ พอน้องกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นช่องขึ้นมาด้านด้านล่างข้างๆขวามือตรงเนี้ย ขึ้นมานะคะให้เราให้น้องเนี่ยเลือกคำว่าเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะคะ เปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นน้องกดเข้าไปพอเสร็จแล้วมันก็จะกลับไปที่หน้าล็อกอินหน้าแรกเนาะที่เรากดอีเมลกับรหัสผ่านนะลูกนะคะกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เราพิมพ์อีเมลกับรหัสผ่านในกลุ่มที่เราได้เหมือนเดิมเลยนะคะกดเข้าสู่ระบบจากนั้นคลิปวิดีโอของน้องก็จะเล่นได้นะคะ แต่ถ้าน้องเป็น Android ที่กดแล้วเล่นวิดีโอได้ปกติน้องก็เล่นได้ปกติเลยไม่จำเป็นต้องทำเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นอะไรเลยนะคะ นะในส่วนนี้ถ้าเกิดใครเล่นไม่ได้ เลื่อนแล้วก็กดสามจุดนะคะเปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะคะแต่ของใครเล่นได้ก็เล่นได้ปกติเลยนะคะโอเคไหม อ่ะทีนี้ในส่วนนี้ถ้าเกิดพูดไวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยว เราอ่ะจะได้เจอกันในกลุ่มนะคะพี่จะไปหลังจากจบไลฟ์นี้นะพี่จะไปโพสต์รายชื่อให้ก่อนนะคะพอรายชื่อเสร็จแล้วเราดูเลขที่แล้วก็กลุ่มว่าเราอยู่เลขที่เท่าไหร่กลุ่มที่เท่าไหร่นะคะจากนั้นจะมีลิงก์ให้เรากดเข้ากลุ่มให้เรากดเข้ากลุ่มที่ตัวเองมีรายชื่อเท่านั้นนะคะพอกดเข้าไปนะคะน้องรายงานตัวนะคะชื่อแล้วก็เลขที่ของน้องนะคะเสร็จแล้วให้น้องกดมุมบนขวามือนะคะ เข้าไปที่โน้ตกลุ่มย่อยของที่ตัวเองอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะคะแล้วก็ดูอีเมลกับรหัสผ่านจากนั้นไปเข้า Google หรืออะไรก็ได้นะคะ Search โรงเรียนสีมาบริรักษ์นะคะแล้วก็กดที่ลิงก์เว็บไซต์โรงเรียนนะคะลิงก์เว็บไซต์โรงเรียนถ้าเราไม่อยากกดค้นหานะคะกลัวแบบไม่เจอหรืออะไรเงี้ยพี่ก็จะทิ้งลิงก์โรงเรียนไว้ให้เราสามารถกดจากลิงก์ที่พี่ส่งให้ได้เลยนะคะไม่มีไวรัสนะลูกนะ กดได้เลยนะคะไม่มีจี้แน่นอนนะคะกดเข้าไปนะคะน้องเอาอีเมลกับรหัสผ่านใส่เข้าไปนะคะน้องกดเรียนนะคะรายวิชาที่ขึ้นแถบสีแดงนะคะแถบสีม่วงข้ามไปเลยช่างมันปล่อยมันไปนะคะให้เรากดแถบสีแดงนะคะเข้าเรียนเราลองไป วันนี้พอจบไลฟ์แล้วเราลองเข้าเว็บไซต์ดูก่อนนะคะเผื่อใครมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้เราค่อยทักไลน์มาถามพี่นะคะก็ไลน์ชื่อว่ามินเลยนะคะก็คือ พี่ก็จะส่งข้อมูลไปให้ในกลุ่มอยู่แล้วเราก็กด ทักหาพี่เนาะถ้าเกิดใครเข้าแล้วมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยก็ทักมาถามได้เลยนะคะพอเราเข้าเรียนเสร็จแล้วนะคะคืออย่าลืมกดนะคะห้ามเปลี่ยนรหัสห้ามเปลี่ยนชื่อหรือข้อมูลในเว็บไซต์เลยนะคะเรียนเสร็จก็กดออกได้เลยนะคะ ถ้าเกิด น้องคนไหนเปลี่ยนเราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะถ้าเกิดเข้าระบบไม่ได้โอเคไหมในส่วนนี้ห้าม ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ทำเครื่องหมายตกใจสีแดงไว้สิบตัวเลยนะคะว่าห้ามทำนะคะ น้องที่เข้าเรียนเสร็จแล้ว ก็ ปิดจบเรียบร้อยนะคะแล้วแต่ว่าวันนั้นอาจารย์จะให้เรียนในเรื่องอะไรหรือว่าทำงานเรื่องอะไรเราก็จะมีในเว็บไซต์ ครบถ้วนได้เลยนะคะอ่ะของพี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพอปิดไลฟ์สดนะคะเราก็จะได้เห็นชื่อ ของเราเรียบร้อยเลยนะคะจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์ไข่เจียวเขาจะ ให้ส่งตารางเรียนให้กับพวกเราว่ามีเรียนวันไหนบ้างเวลาสิบโมงนะคะวันที่มีเรียนนะคะจะเป็น แถบไฮไลท์ให้เรานะคะ เวลาสิบโมงของทุกวันเราจะไม่ใช่ทุกวันของทุกวันที่มีเรียนนะคะเราก็จะมาเจอกันใน Facebook ตรงนี้เลยนะคะก็จะ อาจารย์ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาสอนกันให้กับพวกเรานะคะ อ่ะสงสัยคอมเมนต์ไม่ขึ้น เนาะถ้าพวกเราไม่มีคำถามนะคะหรือใครพิมพ์คำถามมาแล้วมันไม่ขึ้นในไลฟ์สดเดี๋ยวพี่จะไปตอบให้ในคอมเมนต์นะคะ สอบวันอาทิตย์ทำงานประจำต้องหยุดงานไหม อ่าถ้าเป็นวันอาทิตย์นะคะที่ในเดือนที่สามเนาะเดือนแรกเดือนแรกจะมีสองวิชานะคะในเดือนที่สามเดือนสุดท้ายของการเรียนเนี่ยจะมีสี่วิชาเนาะ ไม่ต้องหยุดงานลูก นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าน้องเข้าเข้ากะเนาะถ้าเกิดเข้ากะหรือติดงานจริงๆเนาะไม่มีเวลาแบบออกมาสอบเพราะว่าอะอย่างวิชาแรกที่เราจะต้องเจอเนี่ยก็คือวิชาปฐมพยาบาลเนาะสอบวันอาทิตย์ ถ้าน้องไม่สะดวกสอบรอบ ยี่สิบนาฬิกาจะมีแบ่งสอบให้สองรอบนะคะมีรอบแรกก็คือ สิบสองนาฬิกานะคะแล้วก็ ยี่สิบนาฬิกาถ้าน้องไม่สะดวกรอบ ยี่สิบนาฬิกาน้องขอสอบรอบเที่ยงได้นะคะถ้าน้องเอ่อสอบรอบเที่ยงแล้วน้องก็ไม่ต้องสอบรอบสองทุ่มแล้วนะคะ ทำงาน สิบเอ็ดโมงถึง ยี่สิบนาฬิกาอืมอันนี้ ถ้าเกิดเราพอจะขอเวลาเขาออกมาสอบสักนิดนึงได้ไหมเพราะว่าวิชาแรกสามใช้เวลาสอบสามสิบนาทีนะคะเดี๋ยวจะมีอาจารย์ที่คุมสอบประจำของรุ่นเราเนี่ย แจ้งเข้าไปว่า จะได้สอบ วิชาไหนนะคะวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะมีอาจารย์เขาแจ้งนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงน้อง น้องน้องลองคุยกับอาจารย์ที่คุมสอบประจำรุ่นเราดูนะคะเพราะว่าอาจจะขอพี่ที่ทำงานนะออกมาสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยแบบว่าขอสอบแป๊บหนึ่งนะคะ เนาะ โอเคไหม เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองคุยเพิ่มเติมดูนะคะหรือว่า เราจะถามกับอาจารย์ที่คุมสอบโดยตรงก็ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เขาจะไปแสดงตัวลูกว่าเขาคือใครนะคะว่าคุมสอบเราวันนี้ เวลานี้กับเวลานี้อะไรเงี้ยนะคะ ในส่วนนี้ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหม สอบถามได้นะลูก เพราะว่าเดี๋ยวจบไลฟ์สดก็จะเป็นในส่วนของการที่พวกเราจะต้องเข้ากลุ่มย่อยเนาะแล้วก็ไปรับอีเมลกับรหัสมาลอง เอ่อเข้าเว็บไซต์นะคะ ถ้าเป็นสอบวันอาทิตย์นะลูกมันจะเป็นข้อสอบลิงก์นะคะมันจะเป็นข้อสอบลิงก์เราไม่ต้องมาสอบที่โรงเรียนเราสอบผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่างตัวอย่างลิงก์นะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่างลิงก์แป๊บหนึ่งลูก อ่ะ อย่างอย่างสมมุติ ไม่ให้ดูจริงๆนะเดี๋ยวเห็นข้อสอบ อ่ะสมมุติว่าวันนี้เรามีสอบเนาะน้องมาขอสอบเนี่ยพี่เขาก็จะส่งลิงก์นะคะอาจารย์ประจำกลุ่มจะส่งลิงก์ให้อย่างสมมุติว่าวันนี้เราได้สอบเรื่องนี้นะคะอาจารย์เขาจะส่งมาในกลุ่มไลน์ที่พวกเราอยู่เลยนะคะพอเราได้แบบเนี้ยมันจะมีมันจะมีให้ทดสอบก่อนที่เราจะได้สอบจริงอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวจะมีระบบทดสอบให้พวกเราได้สอบกันนะคะอย่างสมมุติมาเราได้ลิงก์เรียนมาได้ลิงก์สอบขอโทษลูกได้ลิงก์สอบมาปุ๊บเรากดที่ลิงก์ข้อสอบนะคะมันก็จะเด้งไปในแบบทดสอบเลยอันนี้พี่ขอปิดข้อสอบนิดหนึ่งนะคะมันก็จะเด้งไปที่ข้อสอบของพวกเราเลยนะคะเราก็พิมพ์ชื่อเลขที่รุ่นให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็เลื่อนมาเราก็ทำข้อสอบนะคะมันมันย้อนแสงเนาะมันจะไม่เห็นนิดนึงนะคะเราก็จะได้ทำข้อสอบ หน้าตาประมาณนี้นะคะอย่างสมมุติว่า อันเนี้ย มันคือมันคืออะไรเนาะเราก็พิมพ์ชื่อเลขที่ของเรานะคะ มันจะเป็นช้อยนะคะอันนี้มันจะเป็นข้อสอบของรุ่นภาคปกติเนาะ มันจะเป็นช้อยให้เราจิ้มนะคะจิ้มแล้วเราก็จิ้มอย่างสมมุติว่าอันนี้คือหูฟังนะคะช้อยมันอาจ